สวัสดีครับ สวัสดี นี่เราจะพามาเบิ่งต้นไผ่ที่เราขยายเมื่อก่อนนี่ครับ ว่าเป็นอย่างไรแล้วครับ อันนี้เป็นไผ่เลี้ยงนะครับ อันนี้เอามาลงไม้ครับ ฟังไม้ตัวนี้ ก็เริ่มที่สิ นี่ครับ แขนงแตกก็คือรากเริ่มเดินแล้วครับ นี่อันนึงครับ ที่ลงไม้ครับ เริ่มรากเริ่มเดินแล้ว เพราะว่านี่ครับแขนงเริ่มแตกแล้วครับ อันนี้ อันนี้คือไผ่บงหวานที่เฮาขยายเมื่อก่อนนี่ครับ นี่ที่เฮานี่ครับ แสดงว่าใช้ได้ครับบ่ตาย อันนี้นี่คือสิบ่รอดครับตัวนี้ เพราะว่ามันบ่เขียวแล้วครับ แต่ก็เอาไว้อยู่ก่อน นี่อันนึงครับ แต่ก็ต้องเบิ่งอีกจักหน่อยครับ เพราะว่ามันยังบ่นั่นครับ รอดบ่รอด นี่ครับอันนึงครับ นี่ก็เริ่มรากเดินแล้วครับตัวนี้ นี่ครับ อันนี้เป็นหน่อไม้ที่ขึ้นอยู่ครับ ยังไม่ใหญ่ครับ นี่ครับที่ขยายเมื่อก่อนนี่ครับ นี่แสดงว่าลากได้ครับ เริ่มเดินแล้วครับ อันนี้ต้นเขาต้นยังไม่ใหญ่ครับ อันนี้ก็ขยายมือก้อนนี่ครับ นี่ครับใบแสดงว่ารากใช้ได้ครับ ตัวนี้กระลุ่นไปครับ ของผมบางเทื่อบางอันก็ใช้เวลานานเถิงแน่ครับ นี่เป็นไผ่น้ำเต้าตัวนี้ก็ นี่ครับรากเริ่มเดินแล้วครับ ที่เอามาปลูกมือก้อนนะครับ ต้องบอกว่าลำใส่สวยๆเลยครับไผ่น้ำเต้า หากว่าไผ่อยากได้ก็ ให้มันอันนั้นแน่ยังน้อยก็สิ ตอนขายอยู่ครับ อันนี้ อันเงาแรกก็ เมื่อก่อนนี่ก็แยกออกจากนี่แล้วครับ นำ นี่ครับอันนึงครับที่ขยายเมื่อก่อนนะครับนี่ ใบงามๆเลยครับ นี่ครับเป็น กำลังขึ้นนอครับ นี่เป็นไผ่บงหวานครับไผ่กินดิบ อันตัวนี้เป็นไผ่ลวกเลยครับนี่ไผ่ลวกหวานนี่ครับ กับสองอันนะครับไผ่ลวกหวาน อันนี้จะรอดบ่รอดครับเงานี่ สงสัยสิตายครับตัวนี้ เป็นยัง นี่ครับที่ขยายเมื่อก่อนนี่ครับ นี่แสดงว่ารากเดินครับนี่ เริ่ม แตกนอแตกแขนงครับ นี่ครับนี่เป็นไผ่เป็นนี่ขึ้นไม้ครับนี่ ถึงออกหนอไม้เลยครับไผ่เลี้ยง ใส่ๆงามๆครับ นี่ก็เป็นไผ่เลี้ยงครับ เลี้ยงหวาน นี่ครับอันนึงครับที่ขยายเมื่อก่อนนี่ครับนี่ ไผ่บงหวานครับก็สิปนๆกันไปเบิดแล้วครับ นี่ก็เครื่องหมกทั่วนี่ก็ ออกตลอดครับ บางหน่วยก็จากฟอแล้ว บางหนูกินครับ อันนี้เป็นไผ่กิมซุ่งครับ นี่หนอมัน กำลังออกครับ ก็สิปนกันอยู่แล้วครับอยู่นี่ นี่ครับ นี่ก็เพิ่งออกนอแขนงน้อยไหมครับ ที่แรกมันออกอันใหญ่แล้วครับถือ เงา คล้ายๆแบบนอมัน ฟอหรือว่า จังใดบุมันหักครับ นี่ก็ไผ่กิมซุ่งครับ อันพวกนี้ที่เป็นเครือมันหวาน ญี่ปุ่นนะครับนี่ อันนี้ก็เป็นเผือกหอม นี่ครับไผ่บงหวานอีกอันนึงครับ อันนี้ก็โตขยายมากครับนี่อันนี้ก็ออกเริ่มนอใหญ่ขึ้นครับตัวนี้ พวกนี้เป็นเผือกหอมครับนี่ครับ อันนี้เป็นไผ่ บงหวานครับที่ขยายเมื่อก่อนนี่ กัดบางอันก็ อยากรอดครับ อันนี้ยังเป็นทั่วยังครับนี่ ยังงามแต่ยังบ่เป็นหน่วยครับ นี่เป็นไผ่เลี้ยงครับ นี่ ไผ่เลี้ยง อันนี้ก็เป็นมะกอครับมะกอแขกดำ นี่ ผมก็ นี่ครับอันนี้ก็เป็นไผ่คล้ายไผ่บงหวานครับตัวนี้ ที่ขยายแขนงน้อยออกมาเมื่อก่อนนะครับ นี่พวกนี้เป็นมะกอแขกดำครับ ผมก็ เด็ดไปตามความรู้เจ้าของครับความรู้ไม่ได้มีอย่างหลายคือเขาหรอก นี่ครับนี่ก็เป็นไผ่เลี้ยงหวานครับไผ่เลี้ยงครับนี่เพิ่งออกหน่อไม้คือกันครับตัวนี้ อันนี้ก็เป็นไผ่กิมซุ่งครับ นี่เป็นไผ่บงหวานครับเนี่ยไผ่กินดิบนี่แหละ อันนี้เอาหากมันเอาเฉพาะหากรากมันมาเลยครับเนี่ยรากที่มันมี ก่อตาที่มันสิแตกหนอได้ครับผมเอามาฝังไว้ออกให้อยู่ครับนี่ นี่ครับอันนึงครับ สำรวจดูครับนี่ นี่นี่ก็สิมี พวกนี้เป็นไผ่กิมซุ่งครับทางใต้นี่ ทางนั้นจะเป็นไผ่บุงวะไอ้ไผ่ เลี้ยงน้องครับ หรือไผ่เลี้ยงวะเลี้ยงนี่แหละ ทางนั้น อันนี้เป็น ต้นสละสุมาลีครับนี่ ผมกินแล้วก็เอาเม็ดมาฝังไว้ครับ หลายโมงอยู่แต่ว่าหา จำไม่ได้หรอกฝังไว้ใส่เนี่ยพวกนี้ พวกเมล็ด พืชไอ้ต่างๆนี่ครับที่เอามากินนี่แหละ อันนี้เป็นตะครบยักษ์ครับ อันนี้เป็นชมพู่นำดอกไม้ครับนี่ ต้นไม้อยู่นี่อันนี้เป็นมะฮอกกานีครับ ต้นมะฮอกกานีนี่ ก็มีหลายอยู่ครับสิบกว่าต้นมะฮอกกานีในสวนนี่นี่กิมซุ่งครับ นี่ไผ่เลี้ยง หญ้านี่ ไผ่จะได้ก็มาเอาครับแต่ผมบ่ตัดครับ เพราะว่าเอาไว้คุ้มดินครับ ดินมันสิบ่แห้ง เวลา ฝนบ่ตกครับ นี่ครับอันนี้เป็นไผ่เลี้ยงหวานที่กำลังขึ้นใหม่ครับนี่ หน่องามเลยครับ แต่ผมยังไม่ได้หาขายแล้วครับ เพราะว่าเอาไว้ก่อนครับเอาไว้ไอ้ เป็นต้น เลี้ยงมันก่อนครับ เครือหมกทั่วขึ้น แต่ว่าเจ้าหมกทั่วยัง นี่ครับ หลายคนว่า ความรู้ มีหลายปานใดเขาว่าบ่มีแล้วผม ความรู้ก็ดีก็เอ็ดไปตามความ สามารถเจ้าของนะครับนี่ อันนี้เป็นไผ่เลี้ยงครับ แต่สิรอดบ่รอดบ่ฮู้ครับ จะได้มาก็ฝังไว้ครับ มันนี้รอดแท้ครับ กำลังแตกใบอ่อนครับ ไผ่เลี้ยง อันนี้เป็นต้นยางนาครับ ราดเชื้อเห็ดละโงกอยู่ แต่ไม่ได้ราดตลอดนะครับ เดี๋ยวสิได้ นี่ครับ กำลังงามครับ ตอนซื้อมาที่แรกในต้นนี้น้อยนะครับ ปลูกได้ประมาณปีนึง นี่ตรงนี้สิได้เอามีด ผ่ามา ตัดเครือนี่ออกอยู่ครับ เพราะมันคุ้มนี่ครับ ต้นไม้ที่ปลูกไว้ พอต้นไม้มันไม่ได้รับแสงแดดมันสิบ่ใหญ่ครับ แล้วก็เฮ็ดให้มันตายได้ครับ นี่กำลังแตกแขนงครับ สวนก็บ่ได้ใหญ่คือหมู่อื่นเขาแล้วครับเอาไปเฮ็ดไป อย่างน้อยๆพวกนี้ก็สิเป็นรายได้ให้เรา ในวันข้างหน้าครับ เครือนี่มันขึ้นครับ นี่เป็นไผ่เลี้ยง นี่นะครับ สวนน้อยๆที่ เอ็ดไป ตามเขารู้เจ้าของที่พ่อมีครับ ทางใต้ก็ ปลูกไว้อยู่ไผ่ก็ได้ แต่ก็ บ่ค่อยได้ดูแลมันในทางใต้ เพราะว่า มัน ถามว่าใกล้น้ำบ่ก็ใกล้อยู่ครับ เพราะว่ามันสิมีสระ อยู่สองลูกครับกับคลอง แต่ว่าที่ เดินสายท่อไอ้น้ำหยศก็หลักๆก็คือ อยู่ในเขตบริเวณใกล้เคียงนี่แหละครับ เพราะว่ามันใกล้ ปั๊ม โซลาร์เซลล์ครับ แล้วก็ เฮ็ดผู้เดียว ความรู้ก็บ่ได้หลายพอปานใดก็ บ่ทั่วถึงปานใดครับ คลิปนี้ก็ส่ำนี้ครับ หากรักหากชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อครับ ขอบคุณครับ